หลังจากเมื่อวานนี้ได้เริ่มการแข่งขันเกมสุดฮาระหว่างหญิงและชาย ทีมหญิงประกอบไปด้วยเชียร์ กระติบและโฟกัสปะทะกับทีมชายที่ประกอบไปด้วย นิกกี้ แจ็ค และเจมส์ โดยทีมหญิงใช้ความช่างสังเกตในเกมเพียงเสี้ยวเดียว ขึ้นนำไปก่อน หนึ่งต่อศูนย์ คะแนน
เอาเลยเพื่อน
ปืนปืนแม็ก
ปืนแม็กปืนแม็ก
ปืนแม็กเป็นคำตอบที่ อ้าวสิทธิ์ในการตอบเป็นของพวกคุณ
หมุดค่ะที่ปัก
หมุด
หมุดปัก
หมุดปักครับเป็นคำตอบที่ ดังนั้นนะครับเกมที่หนึ่งผู้หญิงนำไปก่อนหนึ่งคะแนน
วันนี้เรามาดูกันต่อในเกมที่สองว่าทีมไหนจะคว้าคะแนนไปอ่ะอย่าลืมนะคะว่าทีมไหนที่ชนะในสัปดาห์นี้มีมื้ออาหารสุดฟินจากร้านปูไข่เยิ้มบายมิกรออยู่งั้นอย่ารอช้าไปสนุกกันต่อเลย
กลับเข้าสู่รายการที่ทำให้คุณรู้ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายใครเบอร์หนึ่ง และแน่นอนที่สุดนะครับฝ่ายหญิงนำไปก่อนหนึ่งคะแนน ฝ่ายชายยังศูนย์คะแนนอยู่แต่เกมที่สองของเรามีให้ถึงสองคะแนนกับเกมที่มีชื่อว่าปิดตาใบ้คำ
พวกคุณจะต้องส่งตัวแทนของทีมมาปิดตาเพื่อคลำสิ่งของที่อยู่ในนั้นและใบ้คำให้เพื่อนทายว่าสิ่งนั้นคืออะไรทีมไหนตอบได้มากกว่าก็จะชนะไป
ภายในระยะเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ วินาที ทีมไหนตอบได้มากกว่าเป็นฝ่ายชนะรับเพิ่มไปอีกสองคะแนน
มาดิมาดิมาดิ
ผมพร้อมพี่ผมพร้อมผมพร้อม
ไม่ใครก็ได้ที่ไม่ใช่ไอเจมไม่ใช่ไอเจมไม่ใช่ไอเจมเล่นเจม แล้วแล้วผมบอกเลยนะถ้าทีมผู้ชายชนะนะผมกินกันไปแจ็คสองคนด้วยไม่ให้เจมไม่ให้เจม
ไม่แบ่งเจมด้วย
ไม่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 ต้องกลัวเธอถ้าทีมเขาชนะเธอได้กินกัน
ครับ สวัสดีทุกคนกับลูกทุกจ้าก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
Daddy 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 Daddy
ซ้อมไว้ไงลูกผู้ชาย
อย่างนี้อุ้มไม่ไหว ฝ่ายหญิงเป็นฝ่ายชนะ มาเลยลูก เอาเป็นว่าฝ่ายหญิงนะครับเป็นฝ่ายชนะฝ่ายหญิงได้เริ่มก่อน จะส่งใครมาเป็นคนลูบคลำระหว่างคุณสามคนใครลูบคลำเก่งสุด
คือหนูอะอยากส่งโฟกัส
หนูออกตัวลูบคลำเลยเหรอลูก
ไม่ไม่อยากส่งโฟกัสกับเจมมาแข่งกันให้แบบนิกกี้กับแจ็คเห็นเห็นไปเลยว่ามันไม่เกี่ยว
อ่า
พูดดีพูดดี
ไม่ให้เกียรติเพื่อนอ่ะต้องเชื่อใจเพื่อนดิ
เออต้องเชื่อใจเพื่อนดิ
อ่ะเอางี้โฟกัสเป็นคนออกมาใช่ไหมงั้นที่เหลือปิดตาโฟกัสมายืนตรงนี้
แต่ถ้าโฟกัสออกเจมออกนะ
ไม่
เจมออกนะ
เออได้ไอเจมช่วยแฟนอ่ะไอเจมช่วยแฟน
ช่วยยังไงอะไรช่วยต่อคนละรอบ
ไอเดี๋ยวให้ให้โอกาสไอเจมอีกทีนึง
อ่ะลองดูดิ
ให้โอกาสไอเจม
ลองดูตา
ให้โอกาสไอเจมแต่ถ้าแพ้ไม่ได้กินปูนะ
ไป
มามามาให้โอกาส
เฮ้ยทีละทีละทีม
ทีละที
ทีละคนทีละคน
ทีละทีมแล้วไปนี่ไม่ได้
เอออ่ะ
เป็นฝรั่ง
เอานะ
เหมือนฝรั่ง
รู้ดิ
ถ้าเธอคิดจะแกล้งคนนะเธอ
โอ้มี
กลับรถคนละคันเลยนะ
โอ้ย
เดี๋ยวก่อนอ้างเอารถมา
จะขับกลับไปเลย
เออเออเอาสิเอาสิ
เอาสิ
เฮ้ยพวกคุณปิดตาด้วยดิ พวกคุณต้องเป็นคนทายคุณห้ามเห็น
เปิดตาแล้วเดา
หยิบของในตะกร้าเดี๋ยวพี่จะเลื่อนไปตั้งให้ข้างหน้าพอพี่บอกเริ่ม เวลาจะเริ่มถอยหลังหนึ่งร้อยยี่สิบวินาทีหนูหยิบของในตะกร้าออกมาแล้วพยายามใบ้ให้ทีมพยายามถ่ายให้ถูกว่ามันคืออะไร
โอเค
โอเคไหมครับถ้าเรารู้เราก็พยายามบอก ให้ได้มากที่สุดแต่ห้ามพูดชื่อมันออกมาแค่นั้นเองโอเคอ่ะถ้าพร้อม เริ่ม
เอออะไรไม่เอาอ่ะอันเนี้ย เอ้ยนี่ไอ้นี่ไอ้ที่มันเป็นเป็นหั่นหั่นซอยซอยซอยมีกลิ่นหอม
หอมเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นแท่ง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 แข็งแข็งยาวๆที่มันเป็นเหมือนไอ้เหมือนคล้ายๆตะไคร้อ่ะตะไคร้อ่ะ
ตะไคร้อ่ะ อ่ะไม่ได้ครับพูดไม่ได้
เอ้าเอ้ามันไม่ใช่ที่ขาเหรอ ไอ้ไอ้เนี่ยสีเออคล้ายๆกับฟักคล้ายๆกับฟัก
บวบ
หัวไชเท้าเออใช่ปะ
อ่าถูกต้อง
ไอ้นี่อยู่ในส้มตำเป็นแท่งยาวๆยาวๆยาวๆเป็นเส้นยาวๆเป็นเส้นยาว
เออ
เอ้ยอยู่ในอยู่ในข้าวที่มันอยู่ในผัดกะเพราที่ไม่ควรจะอยู่ในผัดกะเพราอ่ะที่มันเป็นสีเหลืองๆสีเหลืองๆ
ข้าวโพด
ข้าวโพดข้าวโพดอะไร
ข้าวโพดอ่อน
เออ เออไอเนี้ยไอเนี้ยไอเนี้ยไอไอไอ
อะไรอะอะไรของ
สุดสาครขี่อะไรผลไม้อะ
มานี่มังกรมานี่มังกรมานี่มังกร
เออ อะไรผลไม้
เออ มานี่มังกร
ไอที่มันที่มันแบบว่าเป็นไม่เอาไม่เอายากยาก
อะไร
เออไอ้นี่ที่อยู่ในชาบูน้ำดำอยู่เป็นผักนะอยู่ในชาบูน้ำดำ
ต้นหอมญี่ปุ่นเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นแบบว่าเป็นกลมๆเป็นเหมือนคล้ายๆกะละอามกะละอาม
กะละอาม
จบจบ ไม่ได้เลย
เออเออ ไอ้นั่นน่ะ
ข้าวโพด
อาหารอีสานอะไรมันต้องใช้อะไร
ส้มตำมะละกอ
เออ อะไรนี่อ่ะเอ้ยเนี่ยเออของที่มันเป็นเครื่องเคียงตอนเวลาเสิร์ฟกะเพราเสิร์ฟอะไรอย่างเงี้ยพวกอาหารตามสั่งอ่ะ
ไข่ดาวไข่
ไม่ใช่เป็นของเครื่องเคียงเป็นผักเป็นผักเครื่องเคียง
แตงกวาผักชี
แตงกวาแตงกวาถูกแล้วแตงกวาถูกแล้ว เอ่อคล้ายๆมะนาว มะกรูด เลมอนโอเค เออเป็นแบบว่า มันเป็นไอ อธิบายไม่ถูกเว้ย หมดแล้วอ่ะอ๋อไอ้นี่ กินกับน้ำพริก
สาม
น้ำพริกกะปิน้ำพริกกะปิน้ำพริกกะปิ
ศูนย์
ปลาทู
กินกินกับผัก กินกินกับน้ำพริก
มะเขือเปราะ
เขามาดีมากคุณคุณบอก มะเขือเปราะคุณล่อไปปลาทูนู่นน่ะ ถ้าเกิดเขาจะใบ้ปลาทูเขาพูดว่ามันเป็นสัตว์หรืออะไรอย่างนี้มั้ง
กาไปแล้วอ่ะหลายอย่างมากเลยอ่ะ
อ่าอันนี้เก่งมากม้านินมังกร
สุสาครขี่อะไร
สุสาครขี่อะไร
ม้านินมังกร
สุสาครขี่อะไรผลไม้อ่ะ
ม้านินมังกรม้านินมังกรม้านินมังกร
สรุปนะครับทางผู้หญิงได้ไปทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกและเจ็ดคำ เก่ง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 กลับไปประจำที่
ประทับใจม้านินมังกรมากเลยอ่ะ
ฝ่ายชายส่งใครมานะเจมส์
ไม่เอาครับผมเองครับ
ไม่เอา
ไอเจมส์ช่วยแฟนช่วยแฟนช่วยแฟนครับ
พี่เจมส์
ไม่เชื่อใจมัน
ทำได้ทำได้เลย
ผมไม่เชื่อ
จริง
ตัวพี่เจมส์ที
ทำได้จริง
มันตอบทีละครั้ง
พูดดีๆพูดดีๆก่อนดิ
พี่นิกกี้พี่นิกกี้ขาเอาเจมส์ไปเล่น
ไม่ไม่ไม่เอาเจมส์
เล่นด้วยกันหน่อย
ทำได้ผมทำเพื่อเพื่อนได้ผมไม่เคยหักหลังเพื่อน
เธอต้องไอ้นี่แล้วต้องทำแล้ว
เชื่อเราดิแจ็คแจ็คเชื่อดิไม่
อันนี้รู้ว่าอะไร
ใช่
ฮะ
อะไรใบใบยังไงอะใบยังไงถ้าใบ
เดี๋ยวดิไปเล่นในเกมดิ
เนี่ยอย่าคิดช้าเลย
หัวจะเท้ามัน
มันมันยังไม่ได้เลยฝรั่งมันไม่รู้จักมัน
ไม่รู้
รู้มันเป็นฝรั่ง
โอกาสเพื่อนมา
หัวใช้เท้า
มันต้องใบ
อันนี้คืออะไร
ต้อง
อันนี้คาคาคา
ทิ้ง
ขิงเห็นไหม เฉพาะขิงกับขาเท่านั้นที่ผมจำสลับกัน
ไม่
แต่ผมรู้
แต่เวลาใบ้ต้องใบ้ยังไง
พริกหยวก
มันพูดไม่ได้ไง
พริกหยวกใบยังไงพริกหยวก
พริกหยวกไง
ใบยังไงล่ะ
อ่ะใบยังไงอ่ะ
อันที่ชื่อเหมือนเผ็ดแต่ไม่เผ็ด
พริกหยวก
โอ้ที่มันเผ็ด
เห็นไหม
น้ำตาลก็ตอบน้ำตาลไม่เผ็ดไม่เผ็ด
ฮะ
อันที่เผ็ดหรือไม่เผ็ด
ชื่อชื่อเหมือนเผ็ดแต่ไม่เผ็ด
ก็พริกหยวกไง
อ่าให้เจมไม่ได้ให้มันให้มัน
อ่าเห็นไหม
ต้องลองเชื่อใจเพื่อนดู
เอาผ้าปิดตาคุณมา
เดี๋ยวโชว์โชว์จะไม่ผิดหวังเพื่อนไม่ผิดหวังไม่ผิดหวัง
เชื่อมั่นในตัวเพื่อนหน่อยสินิกกี้แจ็คเราทีมเดียวกันนะท่องไว้ ตอนนี้ได้เวลาทีมชายเล่นแล้ว เจมส์จะทำให้เพื่อนผิดหวังหรือไม่ ไปดูกันต่อจ้า
ทำให้ได้มากกว่าเจ็ดข้อนะ เจมส์ตั้งใจนะลูก
สุดใจสุดใจครับพี่
หนึ่งร้อยยี่สิบวินาทีเหมือนกัน ถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ
โอ้โห
เอาใหญ่มาก่อน
โอ้โหเร็วเร็วอ่ะฝรั่งชื่อฝรั่งชื่อฝรั่งเป็นสีเขียวสีเขียวชื่อฝรั่งสีเขียว
ฟัด
ชื่อฝรั่งสิชื่อฝรั่งอ่ะฝรั่งอ่ะมันมัน
มัน ไม่ใช่ ไม่ใช่
มันชื่อฝรั่งชื่อฝรั่งมันมีสีมันมีสี
ไม่ได้ก็ไม่ได้ก็
ห้ามเซ่ห้ามเซ่ห้ามเซ่
ข้ามข้าม อันเนี้ยอันเนี้ยเอ่อเอ่อ
โอ้คือกัน
เปรี้ยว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 
มะนาว
เปรี้ยว
มะนาว
ใหญ่กว่านั้นใหญ่กว่านั้น
เลมอนเลมอน
ไม่ใช่
ใหญ่กว่านั้น
โอ้โหมะปรางมะปิง
ใหญ่กว่านั้น
ใหญ่กว่านั้นไม่มีแล้ว
มีใหญ่กว่านั้นกลมๆ
ส้มส้ม
ตูจีนเออ
ส้ม
ส้มมันก็ตุจีนดิ
อ่าอ่าอันนี้อันนี้อันนี้ลิงชอบ
กล้วย
เออ
เร็ว
นี่อะไรวะเนี่ย
เจมส์ โอ้โห
เดี๋ยวก่อนโอ้โหเช็คก่อนดิเช็คก่อน
ไอ้โหยเจมส์เร็วสิ
อันเนี้ยก๋วยเตี๋ยวไก่ต้องมีก๋วยเตี๋ยวไก่ต้องมี
เออ
เร็ว โอ้โห
ชื่อฝรั่งชื่อฝรั่งแท่งยาวๆเหมือนเหมือนหน่อไม้อะเหมือนหน่อไม้อะ
พูดไปก่อนสิ
เหมือนหน่อไม้อะ
แต่ไม่ใช่หน่อไม้เป็นของฝรั่งอะ
ผิด
ใช่เหรอ
ผิดผิดไม่ได้
เฮ้ย เจมส์เร็วพูดชื่อสิ
ที่รักสีม่วงม่วงเมื่อกี้มันสีม่วงเมื่อกี้บอกไป
เจมส์ไม่พูดชื่อละ
อันเนี้ยอันเนี้ย
สีเขียวสีเขียว
เอาไปทำเป็นซอสได้
มะมะเขือเทศ
เออ
พูดชื่อเลยเจมส์
อันนี้มีขนนะมีขน
มีขน
ผิวสีผิวสีผิวสีน้ำตาล
สีเขียว
สักซากสักซาก
เออ
สักซาก
ไม่ใช่ไม่ใช่
เป็นชื่อนกอะเป็นชื่อนกอะ
นกเพนกวินเพนกวินเพนกวิน อะไร อะไรล่ะนกผลไม้
เขียวขัดรองเท้าสมัยก่อนนะ
กีวี กีวี
กีวี
กีวี
อันนี้อันนี้ต้องใช้ลิงปีนขึ้นไปเอามาให้
มะพร้าวมะพร้าวมะพร้าว โอ้ยเจมส์
หมดเวลา
เจมส์แย่มากเจมส์แย่มากไอ้เจมส์แย่มาก ไม่ให้เล่น
สิ่งสิ่งแรกที่เจมส์หยิบขึ้นมาคือสิ่งสิ่งนี้ เจมส์บอกว่าภาษาฝรั่งอะฝรั่งอะสีเขียวสีเขียว พี่ก็ไม่รู้จะช่วยยังไง พี่ก็อยู่ข้างๆได้แค่พูดว่าข้ามมันผิดข้ามมันผิดเฮ้ยมันคือฝรั่งอะชื่อฝรั่งฝรั่งอะเขียวเขียวมันผิดเจมส์มันผิดเฮ้ยมันคือฝรั่งอะชื่อฝรั่ง
ชื่อฝรั่งสิชื่อฝรั่งอาหารฝรั่งอะ
มังคุด
มันมัน
ไม่ใช่ข้าม
ชื่อฝรั่งชื่อฝรั่งมันมีสีมันมีสี
ไม่ได้ก็ไม่ได้ก็
ข้ามไปสิ
ข้าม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 
มันไม่ฟัง
ฝรั่งฝรั่งเลยความคิดเจมคืออะไรอ่ะ
บรอกโคลี
บรอกโคลีคิดว่าเป็นบรอกโคลีเห็นหัวมัน เห็นหัวเป็นดอกๆไง
เออบรอกโคลีมันจะเป็นฝอยกว่านี้ลูกไอตัวกระหล่ำนี่มันจะแข็งใช่ไหม อันนี้หยิบขึ้นมาประมาณสามครั้งแต่ไม่ยอมพูดว่าคือฝรั่งมันแต่มันถ้าเกิดหลับตาจับมันก็จะไม่รู้จริงๆนะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เลยครับ
เพราะว่ามันดันมีริ้วให้เห็นใช่ไหมครับนี่พวกนี้กระเจี๊ยบไม่ได้จีบเลย
เจี๊ยบยากเลยอันนี้ยากเลยผมวางเลยอ่ะ
เห็ดอันนี้ไปพูดหน่อไม้ก็เลยไม่ได้
ผมจะหาคำว่าหน่อไม้มันชื่อ asparagus ไงผมก็เลยแบบว่าชื่อไทยมันอะไรว่าหน่อไม้โอพอพูดหน่อไม้
พูดว่าหน่อไม้
ชื่อฝรั่งชื่อฝรั่งแท่งยาวๆ
พูดไปก่อนสิ
เหมือนเหมือนหน่อไม้อะเหมือนหน่อไม้อะ
เหมือนหน่อไม้อะ
ไออันที่มันบอกว่ายากอ่ะไอไอที่สีน้ำตาลอ่ะกับไอ้นั่นไม่บอกมาริโอที่ชอบหม่งจบแล้วเห็ดจบเลย
เขายังไม่ได้หยิบ
เขายังไม่ได้หยิบเห็ดไง อันนี้นานสุดเลยกีวี
กีวีก็แทนที่จะบอกว่า
มีขน
สีเขียวๆและสีน้ำตาล
โอ้ไปไปขำไปเหรอพวกทำร้ายกูมาก
ยันไปเพนกวิน
เออ
บอกชื่อเหมือนนก
ชื่อนกไงชื่อนกเพนกวิน
ขนสั้นผิวสีผิวสีผิวสีน้ำตาล
ข้างในสีเขียว
สากสาก
เออ
ข้างในไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ชื่อนกอะไม่ชื่อนกอะ
นกเพนกวินเพนกวินเพนกวิน
เพนกวิน
โอเคอันนี้เก่งมากครับมะเขือเทศ
แพ้แล้ว
มะละง่ายเลยคุณได้ไปทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกคำ
โอ้เสียดายเนี่ย
แล้วผู้หญิงได้กี่คำ
ดังนั้นนะครับฝ่ายชายได้ไปหกคำฝ่ายหญิงได้ไปเจ็ดคำแน่นอนผู้หญิงสะสมเพิ่มไปอีกสองคะแนนรวมเป็นสามคะแนน
ขอโทษพยายามแล้ว
และฝ่ายชายก็ยังอยู่ที่ศูนย์คะแนนนั่นเองเป็นไงนะเชียร์
ค่ะ
ติ๊บเวลาที่แจ็คกับนิกกี้อยู่ด้วยกันเขาชอบพูดกับเราว่าอะไรนะ
เขาบอกว่าเขาไม่แพ้เขาบอกว่าใครก็ได้
ไม่เคย
ในวงการบันเทิง
เขาไม่เคยแพ้
ไม่เคยแพ้ใครก็ได้
ไปถามทางนู้นบ้างเป็นไงบ้างครับหลังจากที่เราได้สบประมาททางนู้นไปว่า ใครก็ได้ที่มาเล่นเกมนี้เมื่อมีนิกกี้กับแจ็คไม่เคยแพ้จุดอ่อนคุณอยู่ที่ใครครับจุดอ่อนคุณอยู่ที่ใครครับจุดอ่อนคุณอยู่ที่ใครครับ
จุดอ่อนคือไอ้เจมส์
อ๋ออ๋อ เรายังเหลืออีกสองเกมไม่ต้องซีเรียส
โอ้โห
เล่นกันยาวๆไม่เป็นไรฝ่ายหญิงเพิ่งนำไปแค่นั้นเอง
แซงได้ครับ
สามคะแนนแค่นั้น
ได้ครับ
สู้ได้ครับพี่
เกมที่เหลือพวกคุณยังกลับมาชนะ
ได้ครับพี่มิกครับ
และแล้วในเกมที่สองทีมหญิงก็คว้าคะแนนไปได้ทำให้นำอยู่สามต่อศูนย์คะแนนแต่เกมยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพคนแพ้สัปดาห์หน้ามาสนุกกันต่อพร้อมกับบทสรุปว่าทีมไหนชนะและได้รางวัลคือมื้ออาหารสุดฟินจากร้านปูไข่เยิ้มบายมิกไปในรายการใครเบอร์หนึ่ง สิบโมงครึ่งห้ามพลาด สำหรับใครที่ยังไม่จุใจความสนุกสามารถเข้าไปติดตามต่อได้ที่ Facebook ใครเบอร์หนึ่งมีเทคนิคงานบ้านดีๆพร้อมคลิปฮาๆแบบจัดเต็มอ่ะๆเข้าไปในเพจแล้วอย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะคะ
เนี่ยติ๊บเคยไปอ่านคอมเมนต์เขาบอกว่านิกกี้แกล้งโง่หรือว่าโง่จริงๆ
ผมยอมรับนะว่าผมเป็นคนโง่ขนาดคุณมีแฟนแล้วผมยังชอบคุณเลยอ่ะ
เกมที่มีชื่อว่าคำหัวหมุน
ดูไว้ดูไว้เร็วๆนิกกี้กดยัง
กดไลค์กดไลค์
กดยัง
กดกดอ่าฝ่ายหญิงกดแล้วเกาหลีเป๊ะเป็นคำตอบที่
แล้วคาดไป
วันนี้จะต้องได้กินปูไข่เยอะ
นี่เล่นแนวเฟี้ยวฟ้าวเล่นแนวเฟี้ยวฟ้าว